สวัสดีค่ะ พี่น้องเพื่อนๆ ที่รักทุกท่าน พบกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ วิถีไทยฟิน มื้อนี้มาในลุคของหัวหน้าเผ่าค่ะนะคะ วันนี้นะคะเรามาพร้อมอุปกรณ์ทำมาหากิน แต่ว่าเราจะไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนะคะ กินเจค่ะนะคะ ระยะนี้ต้อมมาพาท่านผู้ชมมาเก็บเห็ดจ้าท่านผู้ชมจ้า ท่านผู้ชมจ๋า สวยงามอร่ามแท้แลตะลึง ผุ้นเด้ งามอร่ามเรืองรองผ่องอำไพค่ะ ในป่านี้นะคะท่านผู้ชมจ๋า เต็มไปหมด มีแต่เห็ด เห็ด เห็ด และเห็ดนะคะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ <laughs> มีใครมาแอบดูไหมนะคะ <laughs> โอ้ย คอนเทนต์จ้ะพี่น้องจ๋าเนาะ สาระไม่มี เอาเฮฮา เอาบันเทิงเข้าว่าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอย่ากันนั้นเลย <laughs> ของแท้เด้อนะพี่น้อง <laughs> เอ้ย เนาะค่ะเนาะ งามบ่จ้า หัวหน้าเผ่า จักว่าเผ่าอีหยัง เผ่ามะลอกกอกแก๊กเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปเก็บเห็ดกันค่ะ อันขอวางอุปกรณ์ก่อนเนาะ อันเนี้ยมันใช้บ่ได้ดอกค่ะ มันต้องใช้อันนี้ค่ะท่านผู้ชม โอ้ มันต้องใช้อันนี้จ้ะ ต้องใช้มีดนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเก็บเห็ดนะคะ ผลไม้ก็ยังมีเด้อค่ะท่านผู้ชมจ๋า เรดเบอร์รี่ก็ยังอยู่ เดี๋ยวต้อมขออนุญาต <laughs> อีหยังหือ <laughs> เอากล้องไปซูมใกล้ๆ ท่านผู้ชมนะจ๊ะ แต่ว่ามันคงจะไม่ได้เก็บอะ เพราะว่ามันถ้าถือกล้องแล้วมันจะไม่มีมือถ่ายเนาะ เอาเป็นว่าวันนี้ชมบรรยากาศเห็ดก่อนก็แล้วกันนะคะท่านผู้ชมจ๋า ดอกมันยังน้อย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 และน้อยอยู่นะคะ มีบางอันเท่านั้นที่ใหญ่นะคะ อาทิตย์หน้าค่ะถึงจะกำลังเก็บนะคะ แต่ตอนนี้ก็กำลังแกง แกงแซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า แกงแบบลาวๆ แบบบ้านๆ เราเลย ใส่ผักชีลาว ว้าย ฮ้อนๆ ซดน้ำดังโกก แซ่บอีหลีค่ะ ไปชมกันค่ะ ไปชมเห็ดอ่อนๆ อ่อนๆ เนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมจ้า ท่านผู้ชมจ้า ขออนุญาตนะคะ โอ้ย อันตากล้องจำเป็นนี่ก็ได้ พี่น้อง เห็ดอยู่หม่องใดหือ ต้อมกะเบิ่งบ่เห็นซะแม่บัดทีเนี้ย โอ้ย หันกล้องกะบ่เป็น พี่น้องจ๊ะ พี่น้องจ๋า เห็นไหมคะ งาม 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 งามอีหลี งามอีหลอ งามเหลืองอร่าม งามแท้ๆ งามบ่ห่วงไผเลยค่ะ แล้วก็ไปทางนี้เนาะท่านผู้ชมจ๋า มองเห็นบ่เนาะ โอ้ย หมากแดงก็มีด้วยพี่น้อง หมากแดงก็ยังเหลือนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ อันนี้ก็แม่น อุ้ย หันไปทางพี้กะแม่น พุ้นนะ คัก ดอกน้อยๆ กำลังอ่อนๆ ตัว หลายโพด เอ้า ทางนี้กะแม่นพี่น้อง ใกล้ๆ ใกล้ๆ เพีย อุ้ย จกๆ ให้เบิ่งเนาะสิ งามคักๆ จ้ะ เบิ่งใกล้ๆ ซูมใกล้ๆ ซูมกันใกล้ๆ เป็นจังซี่แหละพี่น้อง เว้ย ซูมใกล้ๆ ว่าซั่น คือบ่เห็นหยัง <laughs> โอ้ยเนาะ มันสิได้กินบ่เนาะ อันแกงเห็ดนี่แหม มาทางพี้อีกจ้ะพี่น้องจ๋า หลายหลายหลาย อ่อนๆ อ่อนๆ สิพาเดินไปทางไหนก็มีแต่เห็ด อันนี้ก็เห็ดค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เห็ดนะคะ อันนี้ก็เห็ด โอ้ย เก็บได้หลายคักละมื้อนี่ อันนี้ก็เห็ดนะคะ เต็มไปหมดพี่ ถ้าว่ายังน้อยๆ ยังน้อยๆ กำลังอ่อนๆ กำลังอ่อๆ เลยจ้า อันนี้ก็แม่นพี่น้อง อุ้ย คัก นี่ พื้นมันก็ยังเปียกอยู่เด้อท่านผู้ชม ป่าหญ้าก็ยังเปียกอยู่ เพราะว่าฝนก็ตก วันนี้อากาศ อุ้ย หนาวเด้พี่น้อง อากาศบวกแค่ 7 องศาเซลเซียสนี่ ตอนนี้ตอนบ่ายแล้วนะคะ แต่ตอนเช้าๆ นี่ โอ้ย 4 องศาแหม นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น โอ้ย หลายคักพี่น้อง พี้ก็แม่น อุ้ย จังใดนี่หือ ข้อยสิเก็บจังใดเบิด อันนี้ก็แม่น แต่ต้อมก็จะเลือกเก็บแค่ดอกใหญ่ๆ นะคะท่านผู้ชม ถ้าดอกเล็กมากต้อมก็จะเอาไว้ก่อนนะคะ ไว้ให้เขาเจริญเติบโต ถ้าเราไม่ได้มาเก็บก็เผื่อคนอื่นเข้ามาหาเก็บ เขาก็จะได้เก็บกันไปเนาะนะคะ แบ่งๆ กันไป หรือถ้าไม่มีคนอื่นมาเก็บ ก็ให้เขาเป็นเติบโตผุพังเน่าเปื่อยไปตามธรรมชาติของเขา จะได้มีเชื้อเนาะค่ะ ขึ้นมาใหม่อีก อันนี้ดอกจะใหญ่หน่อยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้ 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 อันนี้นะคะ อ่อนๆ น้อยๆ อุ้ย เบิ่งกอนี้ค่ะท่านผู้ชมจ้า ท่านผู้ชมจ้า หลายอยู่ค่ะ หลายอยู่แหม หลายอยู่แหม หลายอยู่ค่ะท่านผู้ชมจ้า หมากแดงก็ยังมีค่ะพี่น้อง หมากแดงก็ยังมีอยู่นะคะ เสียงนกกระจิบจับเจียวจ้าวพี่น้องจ๋า เพิ่นคืออีตะลึง ตะลึงหัวหน้าเผ่า เอาค่ะ ขออาศัยต้นไม้วางไว้กับต้นไม้ก่อน อิงต้นไม้ไว้ก่อน ณ เวลานี้หัวหน้าเผ่าก็ได้เวลาจะจอละลี จะเอาเห็ดที่ได้มาไปแกงค่ะท่านผู้ชมจ๋า เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะทำคลิปแกงเห็ดให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ท่านผู้ชมจ๋ายุงก็มาแล้วค่ะ หนาวเย็นเข้าไปถึงขั้วหัวใจ แต่ไม่เป็นไรค่ะทำแล้วมีความสุขนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชม ขอได้รับความขอบคุณจากวิถีไทยฟินสาระไม่มีแต่ดีที่มันไม่เหมือนใครเด้อพี่น้องนะคะ เอาม้วนๆกันจ้า สำหรับคลิปนี้ต้อมต้องขอจบไปแค่นี้ก่อนแล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปละเด้อค่ะ จะไปแกงเห็ดก่อนจ้าพี่น้อง จุ๊บจุ๊บจุ๊บ